สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Lineage ทู เอ็ม หรือว่า l2m นั่นเองนะครับ ผมมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับระบบนะครับต่างๆ แล้วก็อัปเดตในส่วนของอาชีพใหม่นะครับ นั่นก็คืออาชีพนักหอกนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอาชีพใหม่กันก่อนเนาะก็คืออาชีพหอกนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับอาชีพหอกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ skin ใหม่นะครับ skin ใหม่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ขาวนะครับ skin เขียว skin ฟ้า skin แดง skin ม่วงนะครับผมมาครบเลยนะครับ มาทีเดียวครบนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของ skin ม่วงก่อนเลยนะครับ คือ skin สูงสุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอาชีพหอกนะครับ อาชีพใหม่นะครับผมนี่นะครับ เป็นระดับตำนานนะครับ ในส่วนของ skin ม่วงนะ ต้องบอกว่าอาชีพหอกที่ผมดูในส่วนของ skill คร่าวๆนะครับ เป็นเป็น skill โจมตีสายฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพิ่มในส่วนของ buff นะครับ แล้วก็ตีคนอื่นติด debuff อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ว่าจะลองดูเหมือนกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับผมเออใครที่เล่นแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับว่าเล่นแล้วเป็นอย่างไรสนุกหรือเปล่านะครับผมมามาดูกันต่อนะครับในส่วนของ skin นะครับ เริ่มด้วย skin ม่วงนะครับ skin ม่วงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น skin top นะครับของทุกสายอาชีพนะครับผมนี่นะครับ ตัวใหม่นั่นคือ skin หอกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เรามาดูความสามารถกันนะครับ เมื่อ stun เป้าหมายล้มเหลวจะมีโอกาสที่จะลด cool time นะครับ cool time ของอะไรไม่รู้นะครับ ดูไม่ครบนะครับ เขียนไว้แค่แค่นี้เองนะครับผมมาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ในส่วนของอาชีพหอกเนี่ย ผมว่ามันเน้นไปทางในส่วนของ เอส ที อาร์ นะ เอส ที อาร์ นะครับ ตามด้วย เอ จี นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ ถ้าอัพก็อัพ เอส ที อาร์ นำนะครับ หรือว่าตามด้วย เอ จี นะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเน้น พี พี ผมว่าอัพ เอส ที อาร์ นำแล้วก็ตามด้วยคอนนะครับ เออ ถ้าเน้นเน้น พี พี นะนะครับผม โอเค นี่เลยนะครับ มาต่อมานะครับ ในส่วนของ skin แดงนะครับ skin แดงเนี่ยมันจะมีหลายเผ่าเลยนะครับ ในส่วนของหอกนะครับ นี่เลยนะครับ
검은 거미의 군주,
เริ่มด้วยออกนะ
나라의 족장이다.
ตัวนี้ออกนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ออกนะ มาดูในส่วนของ skill พิเศษกันนะครับ หลังจากบล็อกสำเร็จภายในช่วงเวลาหนึ่ง การบล็อกสำเร็จเพิ่มเติมจะมีโอกาสได้รับ buff ฟื้นฟู เอช พี น่าจะเป็น เอช พี นะ เอช พี ต่อเนื่องนะครับ ก็คือบล็อกสำเร็จจะได้ เอช พี นะครับ ฟื้นฟู เอช พี นะครับ นี่นะครับ นี่ออกนะ ออกจริงๆมันเน้นไปทาง con อยู่แล้วแหละ con มันเยอะนะครับสำหรับออกนะ con มันเยอะนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็น
새로운 길이 있을 것이다.
น่าจะเป็นเอลนะ ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นเอลนะ อาเลก้านะครับ น่าจะเป็นเอลนะครับ ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไร
나는 검은 거미의
ทาคูน่านะเออ
두다마라의 족 장이다. 북쪽 에 새로운 길이 있을
นะครับ เออ แล้วตัวม่วงอ่ะ ตัวม่วงมัน
돌아가.
มันเป็นเผ่าไหนวะ
황 자의 혈통을 지키는 것이
ขอดูนิดนึงนะ
내 사명이다.
เป็น Dark Elf นะครับ เพราะว่าตัวสีม่วงหูยาว ก็น่าจะ Dark Elf นะครับ Dark Elf เออ เป็น Dark Elf นะครับ มาต่อต่อนะครับต่อ
어 리석 은 자는 미래를 두려워하 는 자이 다.
อาชีพหอกนะครับตัวนี้นะครับ
북쪽 에 새 로운 길이 있을 것이다.
อาเลก้านะครับ ต้องบอกว่าอาเลก้าสวยนะ สวย เออ ใครที่แบบชอบสีฟ้าแบบตัวเงินเงินนะ เออ ผมว่าเท่นะ นี่นะครับ มาดูในส่วนของ skill พิเศษกันนะครับ ก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีสถานะเลือดออกจะมีโอกาสติด debuff นะครับ ลดปริมาณฟื้นฟูยาและลดอัตราฟื้นฟูยาด้วยเช่นกันนะครับ นี่บอกเลยนะครับว่าลดเท่าไหร่นะครับ เอฟเฟกต์ debuff ปริมาณฟื้นฟูยานะครับ ลบสิบห้า แล้วก็อัตราฟื้นฟูยาลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือติด debuff ติด ติด debuff นะครับ เมื่อตีนะครับ ในสถานะเลือดออกด้วยนะ เออ นะครับ ต้องเลือดออกนะ ถึงจะติด debuff นี้นะครับ อืม นะครับ มันต้อง โอเคแหละ โอเคแหละนะครับ เพราะว่าในส่วนของหอกอ่ะ ผมไปดู skill มาแล้ว มันมี skill ตีติดเลือดออกด้วยนะ เออ ตีติดเลือดไหลนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มา ต่อไป ต่อไปนะครับ
제가 바꾸 겠어요. 모든 것을.
ต่อไปตัวนี้น่าจะเป็นมนุษย์นะ เออ เผ่ามนุษย์นะครับ เผ่ามนุษย์ ลีโอนาแบ็กเบิร์ดนะครับ เผ่ามนุษย์นะครับ ก็มาดู skill กันนะครับ ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ เฮ้ย ตีติด debuff เหมือนตัว เหมือนตัวเอลเลยนะครับ
북쪽에 새로 운 길이 있을 것이다.
เหมือนเอลเลยนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ
제가 바꾸겠어요.
ตีติด debuff เหมือนกันนะครับ
모든 것 을.
ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปเลยดีกว่านะ
이건 부족을 위한 일이.
อาคันนะครับ อาคัน น่าจะเป็นออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเขียวเนาะ อาคัน มาดู skill กันครับ เฮ้ย มันเหมือนกับตัวนี้เลยนี่
나는 검은 거 미의 군주
เหมือนกับตัวนี้เลยอะนะครับ
두다마라의 족장이다.
นี่นะครับ skill เหมือนกัน buff ฟื้นฟู
이것 부 족을 위한 일이오.
เอชพีนะครับ buff ฟื้นฟู เอช พี เมื่อบล็อกสำเร็จนั่นเองนะครับผม อาคันเนาะ โอเค แล้วก็
내 창은
มีอีกตัวหนึ่ง เอ้ย ทำไมหอกมันมีออกมีสามตัวเลยเหรอ เผ่าออกมีสามตัวเลยนะ อาชีพหอกนะครับ แสดงว่าอาชีพหอกเน้นออกหรือเปล่านะครับ ชาร์กดุนนะครับผม มาดู skill กัน ติด debuff อีกแล้วครับตัวนี้นะ ตีติด debuff อีกแล้ว เมื่อติดสถานะเลือดออกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ มีทั้งหมดห้าตัวนะ ตัวแดงนะครับ อาร์คดุนนะครับผม โอเค ชอบตัวไหนก็จัดได้เลยนะครับ
나는 검은 쪽에 새로
제 가 바꾸겠 어.
จริงๆผมว่าน่าเล่นทุกตัวนะนะครับเออ
이 것 부 족 내 창은 꺾인 나 는 검은 거미의 군주
มาไปดูในส่วนของ
두다마 라의 족 장이다.
skin ฟ้ากันต่อนะครับ อาชีพหอกนะครับ อาชีพหอก ดูกันครับ มาตัวแรกเลยครับ The Wolf นะครับ นี่ Royal The Wolf Spear นะครับ skill เป็นอย่างไรนะครับ ความเสียหายระยะใกล้บวกห้า แล้วก็เพิ่มความเสียหายอาวุธบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ตีแรงขึ้นนะ ตีแรงขึ้นนะครับ เป็น The Wolf นะครับ เผ่าคนแคระนั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็มนุษย์นะ ที Drake Not หรอ ที Drake Not นะครับ skill เป็นอย่างไร เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกตัวเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ดูกันไปทีละตัวเนาะ โอเค ที Abyss Keeper นะครับ เฮ้ย ไม่เหมือนกันนี่ ตัวนี้มันมีโอกาส buff เพิ่มบล็อกนะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสเพิ่มบล็อกนะครับ ที Abyss Keeper นะครับ ตัวนี้เป็นเผ่า Dark Elf นะครับ ตัวม่วงหูยาวนะครับ เผ่า Dark Elf เนาะ โอเค ตัวต่อมานะครับ เป็น Orc นะ ทีดูมทิททอยเยอร์ ชื่อเท่ๆดังนั้นเลยอ่ะ skin skin ฟ้านะครับผม ตัวนี้เป็นอย่างไร ตัวนี้ก็เพิ่มความเสียหาย แล้วก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายเนาะ เพิ่มความเสียหายอาวุธบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอเค ตัวต่อมาทีโนวาอิมเพลเลอร์นะครับ โอ้มีหลายตัวเลยนะเนี่ย skin ฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มบล็อกนะครับ เพิ่มบล็อก โอเค เป็นคนแคระ ตัวนี้ก็มนุษย์เนาะแกนเดดนอตนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มี skill เพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็นตัวรอง top นะครับ จะมี skill เพิ่มในส่วนของตัว top นะครับ ตัว top ซึ่งความเร็วโจมตี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วไล่ skill บวก สี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นตัวรอง top จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี skill ติดตัวเพิ่มนะครับ แกน Abyss Keeper เนาะ นี้ก็จะเป็น Dark Elf นะครับ Dark Elf นี่ Dark Elf นะครับ ตัวต่อมานะครับ แกน Doom Destroyer นะครับ นี่ก็จะเป็น Orc เนาะ เผ่า Orc นะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ นี่คนแคระอีกแล้วนะครับ แกน Nova Impaler นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นมนุษย์นะครับ Dead Not มนุษย์ แต่ว่าชื่อมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ เออ Dead Not Employer อะไรเยอะๆ <laughs> นะครับ โอเค อ่ะ Beast Keeper โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Dark Elf Doom Destroyer เห็นไหมเยอะอีกแล้ว <laughs> เป็น Orc นะครับ ตัวนี้เป็น Orc แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Nova Emperor นะครับ นี่คนแคะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไป ไปดู skin skin เขียวนะครับ skin เขียว skin เขียวก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ก็พลังโจมตี สี่สิบ ความเร็วและ skill ยี่สิบ มี Warlord นะครับ เผ่ามนุษย์ มี เฮ้ย ทำไมตัวมันคล้ายๆกับ skin ฟ้าเลยนะ Phantom Lancer นะครับ เป็น Dark Elf Crimson Pike เป็น Orc แล้วก็คนแคะ Stone Lancer นะครับ ก็จะไม่มี skill ติดตัวนะ แล้วก็ในส่วนของ skin ขาวนะครับ skin ขาว ขาวก็มี Orc Spear มี Orc เนาะ มีคนแคะแต่ Orc Spear มีมนุษย์ Spear มี Dark Spear นะ ก็จะประมาณนี้นะ พลังความเร็วโจมตีเนี่ย ยี่สิบ ความเร็วและ skill สิบ คือน้อยสุดแล้วนะครับ ใน skin ทั้งหมดนะครับผม ก็
어 리석은 자는
นะ แต่ถ้าเล่นถ้าเลือกถ้าเลือกได้นะ
미래를 두려워 하는 자 이다.
ก็แนะนำให้เป็นแบบ skin ฟ้าขึ้นไปดีกว่านะ เพราะว่าความเร็วโจมตีคือค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับ ค่อนข้างจะเล่นได้นะครับผม แต่ให้ดีก็ skin แดงนะครับ skin แดงเล่นได้เลยนะครับ skin แดง
어 리석 은 자 는 미래 를 두려 워 하 는 자 이다.
ถ้าผมเลือกนะ
북쪽에 새로운 길.
제가 바꾸
ผมผม
이건 부족을 위한 내 창은 꺾이기 어렵 게 됐 다.
จริงๆเกมเนี้ยผมอยู่ที่ความชอบเลยอะ <laughs> อยู่ที่ความชอบ ถ้าผมเลือกผมเลือกตัวนี้อะ
북 쪽에 새 로운 길 이 있을 것입니다.
มันสวย เอออาเลกล้าเนี่ยมันสวยดีนะครับ เออ มันเท่ มันเท่
제가 바꾸겠 어요.
ไม่ก็เป็นตัวผู้หญิงก็ได้เนี่ยเออ
모든 것을.
นะครับ สวย ลีโอนาแบทเบิร์ด อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็
북쪽 에 새로운 길이 있을 것입니다.
ดู skill ติดตัวด้วยนะ ว่าเราชอบแบบไหนนี่ครับ นี่เราจะชอบตีแล้วก็ให้คนอื่นติด debuff หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
제 가 바꾸 겠어 요. 모든 것.
이 건 부족을 위한 일이야.
แบบนี้ หรือว่าจะตีแบบฟื้นฟู เอช พี อะไรแบบเนี้ย ผมว่าสายฟื้นฟู เอช พี เนี่ยเหมาะเหมาะกับการฟาร์มนะ เออ ตัวเนี้ยเหมาะกับการฟาร์ม
나는 검은 거미의 군주
เนี่ยพวกเนี้ยเหมาะกับการฟาร์มมากนะครับ
나 라의 족 장이다.
내 창은
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ติด debuff เนี่ย ผมว่าเหมาะกับ พี วี พี อะไรแบบเนี้ยมากกว่านะ เออ เป็นสาย พี วี พี ไปนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอาชีพใหม่หอกนะ ต้องบอกว่าอาชีพหอกเนี่ย skill ของมันน่ะ นะ มาดู skill กันนะครับ skill ของมันน่ะ มันจะเป็นการตีแล้วก็ติด debuff เลือดไหล แล้วก็มี skill สายฟ้านะครับ ที่เท่ๆเลยนะ คือตีเป็นสายฟ้าเป็น skill หมู่นะครับ สายฟ้า เออ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม มาบอกกันได้นะ มาบอกกันว่าได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ว่าเล่นแล้วเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับผม สำหรับระบบใหม่เนี่ย ก็จะเป็นระบบยึดวิญญาณนะครับ เรามาดูระบบนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยนะครับ ระบบยึดวิญญาณนะครับผม คือเมื่อเรายึดวิญญาณสำเร็จนะครับ คือได้ตัวมานะครับ มันจะมีการพัฒนาของตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือเป็นการพัฒนานะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์ของการยึดวิญญาณนะครับ นี่ผมพัฒนาในส่วนของการโจมตีนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ stat เพิ่มเติมมาเห็นไหม มี critical มี damage มีความแม่นยำอะไรแบบนี้นะครับ การพัฒนาเนี่ยครับ การพัฒนามันต้องใช้แต้มนะครับ มันต้องใช้แต้มในการยึดวิญญาณนะครับ แต้มพวกนี้นะครับ นี่แต้มเห็นไหมครับ เห็นแต้มด้านล่างนี่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราไปดูว่าแต่ละตัวที่เรายึดวิญญาณมาได้ มันได้แต้มมาเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหม เมื่อได้รับจะได้แปดร้อยแต้ม เห็นไหม นี่นะครับ มันจะมี มันจะแบ่งเป็นระดับด้วยนะ ในการยึดวิญญาณนะครับผม มีทั่วไปขั้นสูงหายากวีรบุรุษ แล้วก็ตำนานเห็นไหมครับ ในแต่ละระดับนะครับ การยึดวิญญาณจะได้แต้มวิญญาณที่ต่างกันเห็นไหมครับ สีขาวได้แต้มมาหนึ่งนะครับ สีเขียวเนี่ยมันได้แต้มมาสี่นะครับ ได้แต้มมาสี่ สีน้ำเงินนะครับ ได้แต้มมาสิบหกนะครับ นี่สิบหกนะครับ แต้มแต้มในการยึดวิญญาณได้สิบหก สีแดงนะครับ สีแดงได้แต้มมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ตำนานนะครับ ได้เยอะมากคือแปดร้อยนะครับ นี่แปดร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เมื่อเรายึดวิญญาณได้ เราก็จะได้แต้มมาพัฒนาในส่วนของ เอฟเฟกต์ การยึดวิญญาณนะครับ เอฟเฟกต์การยึดวิญญาณก็จะมีการโจมตีนะครับ มีพรนะครับ มีป้องกันนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาจะเอา stat แบบไหนนะครับ ผมเอา stat ในการโจมตีนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเอาพรนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับ หรือว่าจะเอาป้องกันก็ได้นะครับ ป้องกันผมว่ามองว่าเป็นสาย พี วี พี เลยนะ เออ นี่นะครับ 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 แต่ผมเน้นโจมตีดีกว่านะ ผมว่าโจมตีมันได้แม่นด้วยนะครับ ผมว่าโจมตีสำคัญนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับการยึดวิญญาณเอามาได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่า เราสามารถเอามาได้นะครับ ด้วยการซื้อนะครับ ซื้อวิญญาณนะครับ กดเข้าไปในที่ตรงนี้นะครับ ร้านค้าเพชรนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็วิหารของเลอานะครับ สามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นหินคริสตัล วิญญาณนะครับ เป็นหินคริสตัลวิญญาณนะครับผม ซื้อมาสุ่มกันได้เลยนะครับ โดยการใช้อาเดนาในการซื้อนะครับ ซื้อได้สาม step นะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผม นี่เลยนะครับ มันก็จะซื้อได้นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นชุดเลยนะ เป็นชุดเลยนะครับ ก็คือชุดละ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ชุดละ สิบเอ็ด ครั้งนี่นะครับ สุ่มกันได้เลย อันนี้ผมสุ่มไปแล้วนะครับ ผมก็กดสุ่มแล้วก็มายึดวิญญาณนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือการฟาร์มนะครับ การฟาร์ม ไม่ว่า จะเป็นการลง dungeon นะครับ ลง dungeon ก็จะได้มาเหมือนกันนะครับ มันจะมีในส่วนของ เนี่ย อย่างถ้ำของอันทรัสเห็นไหมมันจะมีหินยึดวิญญาณนะครับ หินยึดวิญญาณนะครับ แบบนี้นะครับ เอามาสุ่มก็ได้มีคนขายแล้วยัง ยังไม่มีคนขาย ยังไม่มีคนได้นะครับ ก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์ม ฟาร์มนะครับ ทำการฟาร์มลง dungeon อะไรแบบนี้ก็จะได้หินยึดวิญญาณมาด้วยนะครับ นี่นะครับ หินยึดวิญญาณนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็น map ทั่วไปนะครับ map ทั่วไปเราไปดูกันนะครับ ว่ามีหินยึดวิญญาณมาให้ด้วยไหมนะครับ นี่มีเหมือนกันนะครับ แบบทั่วไปมีเหมือนกันเหมือนมีเหมือนกันนะครับ อย่างบอสบอสก็มีเห็นไหมเออบอสมี แล้วก็ นี่มีเหมือนกันนะครับ มอนทั่วไปก็มีเหมือนกันนะครับ drop หินยึดวิญญาณมาเหมือนกันเนาะ เออนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ ระบบใหม่นะครับ ระบบใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ อาชีพใหม่หอกนะครับ ระบบใหม่นะครับ แล้วก็จริงๆมันมีอัปเดตเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะในส่วนของ season pass ใช่ไหม season pass แล้วก็มีในส่วนของ การ login นะครับ การ login นะครับ หอคอยงาช้างนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ มีหอคอยงาช้าง มีอัปเดตเกี่ยวกับ ใบเปลี่ยนคลาสที่เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ มีการอัญเชิญที่ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับอาเลก้านั่นคืออาชีพหอกเลยนะครับ มีการันตีแดงตรงนี้นะครับ มีการันตีสัตว์แดงนะครับ มีแพ็กเกจใหม่นะครับ แพ็กเกจใหม่ โอเค ก็จะนี่ มีหินยึดวิญญาณให้ซื้อด้วยนะนี่ครับ มีหินยึดวิญญาณให้ซื้อด้วยนะครับ นี่ มีชุดละ สิบเอ็ด นะครับ ครั้งละ สองร้อย เพชรนะครับ นี่เลย ใครอยากพัฒนาเร็วๆก็มาซื้อกันได้นะครับ นี่อัญเชิญนะครับ อัญเชิญ อัญเชิญหินยึดวิญญาณนะครับ มี กุญแจใหม่ใช่ไหมเออ กุญแจใหม่นะครับ นี่ใครซื้อไปแล้วบ้างนะครับ ใครซื้ออะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็สุ่มได้อะไรมาบ้างก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ เออ อันนี้ก็น่าซื้อดีนะนะครับ ตรงนี้นะครับ สองร้อย เพชรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ